สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวศิริพร คีรีศักดิ์ ครูกลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการสุวรรณภูมิ จะพาทุกคนไปเรียนรู้เรื่องพื้นที่ผิวของพีระมิดกันค่ะ พื้นที่ผิวของพีระมิดเป็นเนื้อหาในรายวิชาคณิตศาสตร์ 5 ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 บทเรียนนี้ออกแบบตามมาตรฐานการเรียนรู้ ข้อ 2.1 เข้าใจพื้นฐานเกี่ยวกับการวัด วัดและคาดคะเน ขนาดของสิ่งของที่ต้องการวัด และนำไปใช้ ตัวชี้วัดปลายทาง ข้อ 2.1 ม 3/1 ประยุกต์ใช้ความรู้เรื่องพื้นที่ผิวของพีระมิด กรวย และทรงกลม ในการแก้ปัญหาทางคณิตศาสตร์ และปัญหาในชีวิตจริงค่ะ เคยเป็นไหมคะ เวลาที่เราจะห่อของขวัญให้คนพิเศษ แล้วเราไม่รู้ว่าควรจะเลือกซื้อกระดาษขนาดเท่าไหร่ดี ที่จะสามารถห่อของขวัญที่เตรียมไว้ได้ทั้งหมด วันนี้คุณครูจะพานักเรียนทุกคนมาห่อของขวัญที่มีลักษณะเป็นพีระมิด โดยใช้ความรู้เรื่องพื้นที่ผิวของพีระมิดกันค่ะ เมื่อเรียนจบคลิปนี้ นักเรียนจะเข้าใจพีระมิดมากขึ้น สามารถคำนวณพื้นที่ผิวของพีระมิดได้อย่างถูกต้อง และยังนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างแน่นอนค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ครูอยากให้เด็กๆช่วยคุณครูคิดหน่อยว่า รอบตัวเรามีอะไรที่เป็นพีระมิดบ้างคะ นักเรียนคิดว่า รูปที่ 1 2 3 หรือรูปที่ 4 ที่เป็นพีระมิดคะ นั่นก็คือ รูปที่ 1 ขนมเทียนนั่นเองค่ะ เก่งกันมากๆเลย ขนมเทียนมีลักษณะเป็นรูปพีระมิด นอกจากนี้ยังมีพีระมิดอียิปต์ เต็นท์พีระมิด กล่องของขวัญพีระมิด และหลังคาบ้านทรงปั้นหยางค่ะ ต่อไปเรามาดูส่วนประกอบของพีระมิดกันค่ะ พีระมิดเป็นรูปทรงเรขาคณิต3มิติ ที่มีฐานเป็นรูปเหลี่ยมใดๆ มียอดแหลมไม่อยู่ระนาบเดียวกันกับฐาน และหน้าทุกหน้าเป็นรูปสามเหลี่ยม ที่มีจุดยอดรวมกันที่ยอดแหลม ซึ่งจำนวนหน้าและสันเท่ากับจำนวนเหลี่ยมของฐาน มีสูงตรงที่ลากจากยอดมาตั้งฉากที่ฐาน และมีสูงเอียงลากจากยอดมาตั้งฉากกับด้านของฐานค่ะ และเมื่อเราตัดและคลี่ออก รูปที่ได้ก็คือ นักเรียนจะเห็นว่าพื้นที่ผิวของพีระมิดจะประกอบไปด้วยพื้นที่ฐาน 1 รูป และพื้นที่ผิวข้างที่เป็นรูปสามเหลี่ยม มีจำนวนรูปสามเหลี่ยมเท่ากับจำนวนเหลี่ยมของฐานค่ะ เราจึงได้สูตรคำนวณหาพื้นที่ผิวของพีระมิดเท่ากับพื้นที่ผิวข้างบวกพื้นที่ฐาน จากพื้นที่ผิวข้างของพีระมิดตรง ฐานสี่เหลี่ยมจัตุรัสที่มีฐานยาวเท่ากันทุกด้าน เมื่อเราคำนวณหาพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยมแต่ละหน้า โดยใช้สูตร พื้นที่ของรูปสามเหลี่ยม1รูปเท่ากับ1/2คูณฐานคูณสูง ความยาวฐานเราจะแทนด้วย A ความสูงเป็นความสูงเอียงของพีระมิดแทนด้วย L รูปสามเหลี่ยมด้านข้างมีทั้งหมด4รูป เราก็จะคูณด้วย 4 จะได้พื้นที่ผิวข้างเท่ากับ 4 คูณ 1/2 คูณ A คูณ L และเมื่อเราสลับที่จะได้ 1/2 คูณ 4A คูณ L จะเห็นว่า 4A เป็นความยาวรอบรูปของฐานพีระมิดสี่เหลี่ยมจัตุรัสค่ะ นักเรียนจะเห็นว่าพื้นที่ผิวข้างของพีระมิดฐานหลายเหลี่ยมด้านเท่ามุมเท่า เท่ากับเศษ1/2คูณความยาวรอบฐานคูณสูงเอียง ส่วนพื้นที่ผิวข้างของพีระมิดตรง ฐานสี่เหลี่ยมผืนผ้าที่มีฐานกว้าง A หน่วย ยาว B หน่วย ทำให้พื้นที่ของรูปสามเหลี่ยมที่เท่ากันมี2คู่คือ รูปสามเหลี่ยมหน้าที่มีฐานกว้าง A หน่วย สูงเอียงจะยาว L1 เท่ากัน และรูปสามเหลี่ยมหน้าที่มีฐานยาว B หน่วย สูงเอียงจะยาว L2 เท่ากัน จะสังเกตเห็นว่าพื้นที่สามเหลี่ยมไม่ได้เท่ากันทุกหน้า ดังนั้นกรณีที่ฐานไม่ใช่ด้านเท่ามุมเท่า จะต้องหาพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยมทีละหน้า แล้วนำมาบวกกัน จึงจะได้พื้นที่ผิวข้างของพีระมิดค่ะ เราสามารถใช้ประโยชน์จากการคำนวณหาพื้นที่ผิวของพีระมิดได้อย่างหลากหลาย ทั้งการหาพื้นที่ใบตองที่น้อยที่สุดที่จะนำมาห่อขนมเทียน หาขนาดผ้าใบที่จะทำเป็นเต็นท์พีระมิด หาจำนวนกระเบื้องที่จะนำมาสร้างหลังคาบ้านทรงปั้นหยาง และหาพื้นที่กระดาษที่น้อยที่สุดที่จะนำมาห่อของขวัญที่มีลักษณะเป็นพีระมิดกันค่ะ วันนี้คุณครูจะพาพวกเรามาห่อของขวัญกันค่ะ ของขวัญที่คุณครูนำมาวันนี้เป็นที่ประทับกระดาษสวยน่ารักมากๆเลย เอ๊ะ แล้วของขวัญชิ้นนี้มีลักษณะเป็นอะไรนะ ถูกต้องค่ะ มีลักษณะเป็นพีระมิดฐานสี่เหลี่ยมนั่นเอง ถ้าเราจะห่อของขวัญชิ้นนี้ให้สวยงามและใช้กระดาษอย่างคุ้มค่า นักเรียนคิดว่าเราจะต้องใช้กระดาษอย่างน้อยที่สุดเท่าไหร่คะ และควรใช้ความรู้เรื่องใดมาคำนวณ ถูกต้องค่ะ เราจะใช้ความรู้เรื่องพื้นที่ผิวของพีระมิดฐานสี่เหลี่ยมค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เราจะไปวัดขนาดของที่ทับกระดาษกันเลยค่ะ ที่ทับกระดาษวัดความสูงเอียงได้ 5 เซนติเมตร และวัดความยาวฐานได้ด้านละ 6 เซนติเมตร เอ๊ะ ฐานรูปสี่เหลี่ยมที่มีด้านทุกด้านยาวเท่ากัน คือรูปสี่เหลี่ยมอะไรนะ ถูกต้องค่ะ เป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสนั่นเอง ดังนั้นขนาดของกระดาษที่น้อยที่สุดที่จะใช้ในการห่อของขวัญชิ้นนี้ เราจะใช้สูตรที่ได้เรียนมาคือ พื้นที่ผิวของพีระมิดเท่ากับพื้นที่ผิวข้างบวกพื้นที่ฐานค่ะ เมื่อฐานเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสจะได้พื้นที่ผิวข้างเท่ากับเศษ1/2คูณความยาวรอบฐานคูณสูงเอียง และพื้นที่ฐานเท่ากับด้านคูณด้านค่ะ เราจะมาแทนค่าไปในสูตรกันนะคะ จะได้1/2คูณความยาวรอบฐาน แทนด้วย 24 คูณสูงเอียง แทนด้วย 5 บวกด้านคูณด้าน แทนด้วย6คูณ6ค่ะ เมื่อเราคำนวณกันแล้วนักเรียนจะได้พื้นที่ผิวของพีระมิดเท่าไหร่กันบ้างคะ ถูกต้องค่ะ เมื่อเราคำนวณออกมาแล้ว จะได้พื้นที่ผิวของพีระมิดเท่ากับ 96 ตารางเซนติเมตร ดังนั้นการห่อของขวัญชิ้นนี้ จะต้องใช้กระดาษอย่างน้อยที่สุด 96 ตารางเซนติเมตรนั่นเองค่ะ หลังจากที่เจอตัวอย่างไปแล้ว คุณครูคิดว่านักเรียนน่าจะมีหลักการจำง่ายๆสำหรับแต่ละคนไว้แล้วใช่ไหมคะ งั้นเรามาทบทวนสูตรพร้อมกันเลยค่ะ พื้นที่ผิวเท่ากับพื้นที่ฐานบวกพื้นที่ผิวข้าง พื้นที่ผิวข้างที่ฐานเป็นด้านเท่ามุมเท่า เท่ากับเศษ1/2คูณความยาวรอบฐาน คูณสูงเอียง หรือผลบวกพื้นที่รูปสามเหลี่ยมรอบๆฐานนั่นเองค่ะ อย่าลืมแวะไปทบทวนความรู้กันนะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะคะ แล้วพบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ